อยู่นะคะว่าทำไม Grow Garden เนี่ย เป็นแบบ เกมปลูกผักอะเพราะว่าเกมปลูกผักอะไรพวกนี้มันน่าเบื่อนะครับ เพราะมันต้องรอนานแต่ว่า นั่นแหละครับ คนเล่น ทำเรตติ้งก็ เข้าเกมครับ โอเค เพิ่งเข้าเกมมาก็ ผมได้3 achievement นะครับผม โอ้โห เกินไป อันนี้อะไรอะ ฮะ เอาไว้ทำลายหญ้า ทำลาย อะไร สวนของเรา โอเค แล้วยังไงเอ่ย อ๋อ เกมนี้ ผมจำได้แล้ว คือผมเคยเห็นคนอื่นเล่นอยู่นะครับ ผมพอรู้วิธีเล่นแล้ว ก่อนอื่นเราเอา เราซื้อพวกเมล็ดใช่ไหม พอซื้อแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไปปลูกนะครับผม แต่เกมนี้น่าจะสร้างระบบที่มันวิ่งได้มานะ โอเค เพื่อผมเข้าเกมมานะครับ อันนี้เพื่อนในชีวิตจริงด้วยนะเขาเป็น ครึ่งอังกฤษนะครับผม ผมไม่พูดเยอะ โอเค แล้วเราก็ ผมจำได้ว่าใน คลิกใช่ไหม ทำไมอ่ะ ทำไง อ๋อ โอเค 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 แป๊บ โอ้โห โตเร็วมาก ฮะ ศูนย์ ใหญ่มาก อันเนี้ยพอดูได้อยู่นะ แต่ เนี่ย ใหญ่เกิน โอ้ my god โอเค เราเอาไป ขายนะคะผม โอเค ดูเซล นี่เหมือน ผมเห็นเขาเล่นแล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนเกม Fish ผสมกับ Blox Fruits เลยอะ เพราะว่าหน้าตรงนี้มันเหมือนมากนะครับ เนี่ย ผมลองปลูกสตรอเบอรี่ดูนะ โอเค คือมันต้องวิ่งไปมาเยอะมากเลยนะ ผมไม่ชอบเลย โอเค ปลูก วาง อ๋อ โอเค อือฮึ แล้วไงต่อเอ่ย โอเค อ้าวหาย อ้าว อยู่ไหนอะ เอ้า อะไรเกิดอะไรขึ้นผมทำอะไรผิด ทำไม ผมไม่เจออะไรเลย รอโตครับ ทำไงอ่ะ เดี๋ยว ทำไงผมซื้อไปแล้วอ่ะไม่นะ ทำไงนี่ ผมลืมไปข้างบนมันมีกดปุ่มวาร์ปเลยครับ นี่ วาร์ประดับ เรียกว่าอะไรนะ แฟตแบ็คแบ็คแฟต ไอ้นั่นอะ ดูวิ่งเร็วอะผมไม่ได้พูดชื่อนานแล้ว เอ้ย The Fat The Fat The Fat Hi Hi โอเค กลับไปดิ ทำไมผมไม่เจออะไรเลยอ่ะ แล้วผมทำลายพืชผักตัวเองไป กระเป๋าผมอยู่ไหนกระเป๋า inventory ไม่มีไม่ เพื่อนผมไม่น่ารอโอเคผมรอเล่น อะไรเนี่ย You want money yes and no ใช่แล้วก็ไม่ด้วย Why ทำไมอ่ะ โอเคเริ่มต้นได้ ดีนะครับ ผมไม่อยากเติมเลยอะ แต่ก็ โอเคหมดเป๋า โอเค ผมไม่มีอะไรเลยไม่ ทำไมมันไม่โตครับ หรือว่าสตรอเบอรี่มันโตช้า ผมทำอะไรผิด แต่ ไม่นะโอ้ my god เพื่อนจะให้อะไรผมเนี่ย ผมเพิ่งเคยเล่นนะผมก็ชอบให้เพื่อนมาตอนผมเล่น โอเควันนี้เพื่อนผมได้ออกโอ้โห โอ้ ใหญ่มาก Oh my god thank you Oh my god ใหญ่มากเลยเดี๋ยวผมขอลองขายดิ เพื่อนบอกว่าขายได้นะครับ เขาไปขาย ว่านะเซลดี30,000 30,000 30,000 30,000 30,000โอ้ oh my god oh my god oh no way oh no oh no oh no เอ้ย โอเค เอาเงินไปซื้อก่อนเลยนะครับผม ผมอยากได้เนี่ย กับเขาบอกว่าต้นไผ่ขายแพง ใช่ปะผมเคยเห็น แต่ว่ามัน ไม่ได้มันศูนย์อัน เพื่อนบอกว่ามี900,000โอ้ my god You play for a long time now. นายเล่นมานานแล้วพวก โอเค tomato ก่อนเลยนะครับ tomato ผมได้ โอเค แล้วก็ผมอยากได้บลูเบอร์รี่ด้วย เริ่มต้นมาแล้วก็มีเงินเยอะนะครับ เร็วยิ่งกว่าเติม <laughs> อันนี้ไม่ได้เติมนะ เพื่อนช่วยนะครับผม ถ้าใครบอกเติมเติมโปรไม่ได้นะครับผม เพื่อนผมให้นะ อ้าว ไปบุกฝั่งนั้นเฉยเลยไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผม ปลูกแบบ ทำไมมันไม่สวยเลย ผมปลูกยังไงให้มันไม่สวยได้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่น่าให้อภัยเลยอะ โอเค ผมวางตรงนี้ โอเคสอง going what the ทำไมมันเร็วขนาดนี้ โอเค เหมือนมีอะไรกำลังจะงอกมาจากดินนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้น โอเค แล้วที่ผมปลูกมันหายไปไหน ช่างเถอะ โอเค โตเร็วมากนะครับ แต่ว่าผมไม่เห็นที่ผมปลูกไปเลย มันหายไปไหนอะ มันหายไปไหน ผมนี่เล่นเกมได้แย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมสลับไปมาเล่นอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว ผมว่ามันต้องน่าเบื่อ แต่ว่าทำไมคนชอบปลูกผักชะมัดเลย หรือว่าเพราะว่าเขาต้องออนไง เพราะแบบต้องออนไลน์อยู่ตลอดเวลาในเกมอะไม่งั้น มันก็แบบไม่ โตใช่ปะ แต่ว่าผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเราออกมันก็ยังจะโตอยู่ดีนะ ดูใหญ่ชะมัดเลย ฮะ อะไรอะพวก ไหนให้เลยโอเค ไม่ให้ โอเค ผมยังมีอีกอันหนึ่งนะครับ วิเริ่มโตแล้วน่ารัก โอเค ผมปลูกอันนี้ลงไปกัน โอเคนะครับผม อันนี้เพื่อนมันคืออะไร I give you โอเค แล้วให้ยังไงอะ ขอดิเพื่อน ทำไมนายไม่ให้ฉันอะ อ้าว give เพื่อนให้มาดิ และผลผลิตเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งโตช้ามัน ยิ่งจะ ใหญ่นะครับผม โอเค วิอันนี้ collect ได้แล้ว อันนี้เป็น ผมเคยเห็นว่ามัน เป็นแบบโตเรื่อยๆใช่ไหมครับ เนี่ย โอเค ผมเอาไปขายดิ มันได้เท่าไหร่ I wanna sell ดิ37 บาท โอเค ไปที่ garden แครอท เอ๊ะ tomato ผมเริ่มโตละ โอเค เบื่อจังเลย เบื่อทำไมเกมนี้มันเบื่อไม่ โอเค ผมไป ซื้อพวกเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มนะครับ ผมจะเอามาวางเลย นี่วางข้างๆกับนี่เลยนะ โอเค วางถูกใช่ไหม แล้วผมก็วางอีกอันไป อีกอันตรงนี้ ตรงนี้ โอเค สวยงามครับผม ตรงนี้ก็วางคู่กันนะครับ ตรงนี้ก็ collect โอเค วิได้สองอันเลย อ่าฮะ มีแล้ว โอเค แล้วเราก็ลองเอาอันนี้ไปขายดูนะ sell ทั้งตัวเลย โอเค blueberry seed ผมไม่ขาย โอเค เนี่ยผมก็วางเพิ่มนะ ผม ซื้อมาเพิ่มด้วย เฮ้ย collect ได้ละ เดี๋ยวผมวางดิ วาง อ๋อนี่ โอเคทำไมผมวางไม่ได้ มันมี cooldown เหรอ โอเค วางแล้ว นี่ผมก็ collect collect นะครับผม ผมว่าผมน่าจะปลูกบลูเบอร์รี่เป็น แบบ เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมว่ามันโตเร็วดี โอเค ผมลองเอา เดี๋ยวผมลองเก็บดูก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไป sell อีกที อันนั้นอาจจะได้เงินเยอะกว่านะครับ และอันนี้ผมยังงงอยู่แล้วมันคือ ฮะ เนี่ยนะต้นมะเขือเทศ โอเค อันนี้มะเขือเทศอีกแล้ว อันนี้ ผมจำได้ว่าผมฝังไว้ตรงไหนไม่รู้ อุ้ยฝนตก เฮ้ยฝนตกจำได้ว่าจะโตเร็วใช่ปะ โตเร็วใช่ไหมเอ่ย ไม่เห็นโตเร็วขนาดนั้นเลยนะ แต่ก็เร็วขึ้นแหละ พอมองออกอยู่ ว่ามันโตเร็วนะครับ โอเค แล้วก็ collect ไป อันนี้ก็จะได้ละ corn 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 อือฮึ ผมปลูก tomato เยอะจะมัดเลย โอเค ผมไปดูของคนอื่นสิ ของเขาจะ โอ้ ของเขาสวยยังไงอะ อ๋อ พอมันโตแล้วจะเป็นเงี้ยครับ อุ้ย หรือว่าไม่ใช่ นี่มันต้นบู นี่มันต้น อะไรนะ เรียกว่าอะไร หรือว่านี่คือ ไอ้นั่นจริงๆ อ๋อ มันคือต้นนี้ นี่นี่นี่ มันถึงจะเป็นมะเขือเทศใช่ไหม โอเค ดูละ โอเค นี่เก็บได้แล้ว อันนี้เก็บได้ ทำไมในช่องกระเป๋าผมมีแต่บลูเบอร์รี่อย่างนั้นเลย อือฮึ เดี๋ยวผมจะ on เกมไว้ นานๆเลยนะครับ เพราะว่ามันโตช้าแน่เลย เมื่อกี้ผมก็เพิ่ง AFK ไปประมาณ เท่าไหร่นะ 30 ไม่ก็ 25 นาทีนะครับ และนี่คือผลผลิตครับผม โอเค นี่ อันนี้ผมปลูกต้นไม้ด้วยนะ ไม่ มันเรียกว่าอะไร ดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้นะครับ โอเค เก็บ เดี๋ยวผมเก็บให้หมดเลยนะ วิเมื่อกี้มันขึ้นตรงหน้าผมได้ว่า ผมเจอ แครอท เรียกว่าอะไรนะ เมล็ดแครอท อยู่ไหนอะ อ้าวโดนบิด ไม่นะ โดนกิน แครอท ผมสะกดถูกไหมเนี่ย แครอท seed เฮ้ย ใครให้ mango ผมอะ What ฮะทำให้ไม่นะเอา what เอาเขาเพื่ออะไรเพื่อน ขอบคุณขอบคุณ Thank you so much เฮ้ยเขาใจดีจังอะ ทำอะไรเนี่ย เขาเปย์ผม เอ้ย ให้ต่อเนื่องเลยพอ พอแล้วพอละ ฮะ พอแล้ว เยอะเกิน เขาทำอะไรให้ผมอะ เฮ้ย ไอ้นี่มันผมเคยเห็นนะ มันจะทำให้ผลผลิตแพงขึ้นใช่ปะ เฮ้ย ขอบคุณเพื่อน โอ้ my โอเคก็ โอ้ my god ดีจังเลยอะ กำลัง search carrot seed อยู่พอดีเลย Carrot seed นี่ไงผมเจอละเนี่ยมัน มีไว้เพื่ออะไร วาง วาง โอเค แจ๋วเลยครับผม ผมมีเพื่อนอยู่ในนี้ อ๋อเขาเป็นเพื่อนผมผมจำได้ละ โอเค โอเค collect collect อันนี้ collect ไม่ได้ collect เลย collect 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 เขาทำอะไรอะ ฮะ มันคืออะไรเนี่ย Oh my gosh Oh no โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองขาย ทั้งหมดของผมดูนะครับ โอเค ดูซิว่าได้เท่าไหร่ ได้หลักแสนนะ ผมกรี๊ด ผมไม่ไหว ตรงไหนนะ 160,000 106,000 106,000 106,000ได้ไง 106,000 ชิกามารุคุงคอยนะ <laughs> โอ้ my god มันคืออะไรอ่ะ โอ้จริงดิ เอ้ย ผม100,000 Are you serious? ดี โอ้โห ผมไปซื้อฟีดเพิ่มดีกว่า อือฮึ โอเค ปลูกอะไรดีอะ ไม่มีอะไรดีเลย นี่ shop reset ไม่เปลี่ยนเลย ไม่ reset เลยครับ อ้าว บิดกันเหรอ ผมโดนหลอกไม่ เขามองมาที่ผม restock มันใช้ Robux ว่าละ โอ้ my god โอเค ผม ขายอีกรอบ อือฮึโอเค ไม่ได้เวอร์มาก เอาละ วันนี้ไม่ค่อยมี อะไรเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อยากเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับผม เล่นเกมอะไรก็ได้นะ ผมได้หมดเลย